เดี๋ยว วันนี้กลับมาอยู่กับช่อง Bob is dream อีกเช่นเคย
อืมอืม
วันนี้อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า
แอร์ก็ Simulator สามสี่เอาหยอกหยอกหยอก
วันนี้อยู่กับเกม Goat Simulator นี่ผมได้ไปฟาร์มมาก่อนหน้านี้แล้วแป๊บหนึ่ง ก็ไม่แป๊บหรอกก็เมื่อวานนี้เอง ซึ่งพ่อผมเป็นคนเติมให้ ตอนนี้ผมกำลัง จะเข้าเมือง ใครที่อยู่ดูคลิปนี้อยู่ก็ตาม อย่าหาทำตาม ก็คือการทำแบบนี้ ทุกคนก็คิดว่าปกติใช่ไหมล่ะ นี่ไงสิ่งที่ควรห้ามทำ
คือ
เมื่อกี้โชว์แล้ว อันนี้อีกอย่างหนึ่ง
อ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบลงน้ำ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะลงน้ำสักวันหนึ่งไหมเนี่ย
จะได้ลงน้ำไหมเนี่ย รถใครเนี่ย
อืมแต่งานกับภาคแรกไปเยอะเลย
จริง
ภาคแรกนี่คือแบบ
โคตรกราฟิกไม่ เท่ซะเลย
ระเบิดโง่
เออ รถติดน้ำมัน
อืม อืม
แงนแงนแงนงอนงอนงอนคน
อืม ถ้าไม่จิก ไม่จิก
แงนแงนแงน
อืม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 
มันดูนี่สิ ทุกคนเห็นอะไรแปลกๆไหม ทุกคนมาดูนี่สิแพ้ขับรถเข้าเมืองได้ด้วย
อืมกว่าจะลงคลิปใหม่ รอไปกี่วันเนาะ
ก็หลายวันอยู่ ตอนนี้ผมกำลังจะพาไปดูที่ที่ผมระเบิดนิวเคลียร์ลงมา เออ อยากรู้ไหมว่าผมทำ
คอนเทนต์ต่อไปเอาเป็นอะไรดีดอมสตูดิโอตอนล่าสุดนะ
ยังไม่ได้พากหกถึงสิบเลย
เออเอานะ เอานะ แล้วพัก
เราจะ เราจะบอยก่อน
หรือว่าจะเอาเป็นเวอร์แลนด์ดี อี พี หนึ่งร้อยหนึ่ง เอาไง
อืม เดี๋ยวคิดคอนเทนต์ต่อไปก่อนว่าจะทำอะไร
น่าเป็นภาคไทยแหละ สปอยไว้ก่อนว่าน่าจะเป็นภาคไทย
ไม่ก็เล่น Roblox
ใช่ โอ้โอ้
ชน
ไม่ก็ลงคลิปปัญญาอ่อน ไม่งั้นทุกคน
เฮ้หวัดดีมนุษย์ทำอะไรอยู่ อืม
ไม่งั้นทุกคนจะ เห็นว่าแฟนผมตายอ้อไปแฟนของผมคือหมอนข้าง ไม่เชื่อถามน้องได้
ใช่
กอดทุกคืนเลย ไม่ใช่แฟนพัดลมอย่างที่ทุกคนคิดแฟนคือหมอนข้าง นั่นคือน้องชายสุดป่วนของผมแต่ผมค่อยโชว์ตอนคลิปหน้าใกล้กันมั้ง
เจ้าสไปเดอร์แมน
เจ้าสไปเดอร์แมน
โคตรปวดเลย
เช่น เอ้าเฮ้ยสไปเดอร์แมนจะทำอะไรอ่ะ
เตะทำไมอ่ะ ทำอะไรต่อทุกคนอยากรู้ไหมว่ารูปสายฟ้านี่มีไม่ทำอะไร เห็นปืนที่อยู่ข้างๆหัวไหล่ผมไหม
ปิวแทงสปีกเกอร์ เดี๋ยวจัดการ
มันไม่ได้ทำแค่
ตังเดี๋ยวจัดการน้องสไปเดอร์แมนให้ อือ
จุ่ม
อือเออไอ้ตู้
บินบนฟ้าเลย
ฮึเออ
เป็นอะไร
อืม แม่กอดสไปเดอร์แมนดี
เออเออเออ เหม็นเหม็นเหม็น
อือนอนนอนดีๆ เอาล่ะ
งานชนอีกแล้ว
ดัง ดังสไปเดอร์แมนแย่งแฟนน้อง ดีดมากอกทีนึงอือ อืออือ
อย่างต่อมาที่ผมกำลังจะไปทำ ก็คือการขับรถเล่น
เบ ลไปกินน้ำก่อนไหม
ไม่ต้อง
เออ
ชน
เออ ว่าแต่ไอเมืองที่โดนระเบิดนิวเคลียร์เนี่ยเป็นไงมั่งละ
เมื่อกี้เพิ่งโชว์ไป
สภาพเป็นไง
บอกคำเดียวยับ
จับแม่อะ อืมยังมีน้องอีกสองคนเป็นน้องของสไปเดอร์แมนคือฮักกี้วักกี้สีรุ้งสองตัว เป็นน้องของสไปเดอร์แมนเองซึ่ง
ใช่
ซึ่งมันไม่ได้ปวดแบบพี่มันเลย มันออกแนวน่ารักด้วยซ้ำเอ้ยตังน้องฟ้ามา
ใช่ น้ำเงินด้วยใช่เหรอ
เออขอน้ำเงินเลยตั้งชื่อว่าน้ำเงิน น้องน้ำเงินมา
ไม่ไม่ปวดเลยแถมน่ารักอีกนอนทั้งวัน
อืม แต่สไปเดอร์แมนเนี่ยเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยด่ามันทีนึงมันลุกขึ้นมาเลยเอาเฮ้ย
ปวด
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว โอ้โหหัวปัก ผ้าห่มเลยเอาขึ้นมาก่อนอืม
เออเขากำลังถ่ายข่าวกันอยู่เหรอ
ให้สามคนนี้มันนอนไป แล้วก็แฟนมีคน
เออ เดี๋ยวผมจะให้พี่นักข่าวเขาออกรายการ ขึ้นไปบนสวรรค์
What the
ยิงผิด ขึ้นรายการขึ้นไปบนสวรรค์
นะคะ
เชฟ
เอ่ออันนี้คือ คาบทานอาหารคือไงอ่ะเชฟกระทะเหล็กเหรอ
ไอ้นี่ไง
เอาลงลงไปเป็นส่วนผสมดีว่ามันจะได้ตัวใหม่ไหมแต่คงไม่ได้หรอกเอาเฮ้ยเชฟ
อ้าว เชฟ
อ้าว
เชฟคิดว่าไอ้คนนี้ไอ้นักข่าวเป็นคนทำ
อืมจัดการเชฟให้หมด
เอ้ยติด
เราเป็นเป็นส่วนผสมเราเป็นเป็นส่วนผสมหลัก
ใครวะเนี่ย
เอ้ยนั่นแหละเอาไปเป็นส่วนผสมหลัก
เอ้ยเนี่ยอะไรเนี่ย
เราจะไปพังส่วนผสมหลัก
เขมือบทุกอย่างที่ขวางหน้า
เขมือบ
อืม
เชฟโอเคน้องเอาไปเป็นส่วนผสมเร็ว เกิดอะไรขึ้น
อืม ลงไปแล้วนะ
เป็นไงเดือดไหม
เดือดแน่นอน
สุกยัง
สุกละ
เป็นไงรสชาติลองชิมดิ
อร่อย
เนื้อแพะนั่นน่ะ น้องตั้งเกิดปีแพะนะน้องกินพวกตัวเองอ่ะ โอเคน้องอ่า โอเค อืมโอ้ เออดังเลยดิ
ได้เวลาไปเที่ยวสวนน้ำ เขาจะมีบัตรฟรีให้แพ้ไหมเนี่ย
รู้ไหมฉายาผมคืออะไร
คืออะไร
มนุษย์มนุษย์ผ้าห่ม
ใช่ เอาแต่อึ
รู้ไหมทำไมเรียกมนุษย์ผ้าห่ม
ทำไม
ให้น้องมันยายดิ
เมื่อเขาอยากบรรยาย
มีแต่ผ้าห่ม
เป็นคนที่ชอบติดผ้าห่ม
ใช่ผ้าห่มนุ่มดี อ่ะเอาไปสักหนึ่งน้องได้รู้
แง แม่
มนุษย์ผ้าห่มใช้ชีวิตอยู่กับผ้าห่มแล้วก็น้องๆอีกอีก
วิว
แล้วก็น้องๆอีกสามคน พี่คนโต พี่คนกลาง
เฮ้ย
พี่คนกลางเพราะหนูหยิบมาก่อนนะดังพี่คนกลางน้องเล็ก แล้วก็พี่คนโตสุด
ที่
น้องคนกลางสุดแล้วก็น้องคนเล็กสุด
วิ วเออ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
นี่
เพิ่งรู้ว่ามันทำแบบนี้ได้ ในเขตเกาะสะ สนุกเลยทีนี้
เออแต่ไปกินน้ำก่อน
แบบ
อะไร วิก ได้ ไม่ต้องฝากเล่นนี่มาเดี๋ยวหยุดวิดีโอไว้ก่อน
ตอนนี้เราก็กลับมาแล้ว ซึ่งพี่ชายผมไปหัดกินส้มอยู่ เพราะพี่ชายผมก็ชอบกินส้มอะไร เวลาเล่น ลงไปเลยวิว วิวเออ จะตาย เฮ้ยจักรยานขอปั่นเล่นหน่อย เออ ยังไม่ทันปั่นเลย เออชน
คนนี้น้ำหน่อย บัว
จักรยานบิน อยากไปสวนน้ำจังหาสวนน้ำก่อน
เปรี้ยว
ที่ไหนได้
เปรี้ยว
เป็นอะไร
อะไรวะ อะไร
ง่ายจักรจี
เปรี้ยว แม่แม่ เปรี้ยวตำ
ปั๊มน้ำมันระเบิด
น้อง
เพราะแพะตัวเดียว
น้อง น้อง
ปั๊มน้ำมันระเบิดเพราะแพะตัวเดียว
เปรี้ยวเปรี้ยวตำลิ้น
ปั๊มน้ำมันระเบิด เกรงเกรงสวัสดีเจ้าของร้านอืม จากแพะธรรมดากลายเป็นแพะโจรไปแล้ว
เกมที่มันต้องซื้อเอออย่างเดียวเนี่ยเราซื้อไปสองเกมนะ
อืม
Minecraft กับโกดสาม ยังเหลืออัน
ถูก
ยังเหลืออันสุดท้ายคือโกดหนึ่งแต่มีทุกภาครวมกัน
อ่ะเอาทุกภาคอืมโค้ดหนึ่ง โค้ดสอง มันคือโค้ดสองแบบโทรศัพท์ที่ต้องซื้อทุกภาคอะ
หนึ่งร้อยบาทเอง
หนึ่งร้อยบาทต่อหนึ่งภาค
ไม่หนึ่งร้อยบาทต่อทุกภาค จริง
หนึ่งภาค
ไม่มันซื้อทุกภาคเลยหนึ่งร้อยบาทอะจริง
แต่มันก็ไม่สนุกแค่โค้ดซิมสามหรอก เออ
ก็มีส่วน
เกี่ยวข้อง ของแต่งโคตรเยอะเลย เออ
โกซิม จำลองการแพ้เกียรติกลับมาพร้อมกับความยิ่งใหญ่พร้อมกับยูทูบเบอร์ไทยหลายคนที่โคตรดัง นี่อัดไปกี่นาทีแล้วเนี่ย
ก็ประมาณสิบเอ็ด
อ่ามันจะลงคลิปไม่ได้ตอนประมาณ อ่าสิบสิบสี่ สิบสี่ถึงสิบ ถึงยี่สิบสิบสี่เพราะนั้นรีบอัดรีบหยุดล่ะเอ้ยรีบอัดรีบจบล่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอกลับไปที่ฟาร์มผมเมื่อปิดคลิป
นั่นก็ตัดไปเลย
ตัดไปตอนนี้เข้าฟาร์มเลย โอเคผมกลับมาถึงที่ฟาร์มแล้ว เดี๋ยวผมจะเข้ามาปิดคลิปในนี้ ซึ่ง ผม ซึ่งผมก็
ไปเลย
ก็ทำภารกิจเสร็จไปสองอันจากหกอัน ภารกิจมันโคตรยากเลย ยากมาก นี่จริงๆมันเป็นแบบนี้ตั้งแต่ทีแรก
ตั้งฟ้าปั้นก้อน กลมๆที่ฟ้าเรียกว่ายาวิเศษ
ตอนแรกคือมันจะมีแค่นี้อันเดียวก็ไม่ใช่เป็นแบบนี้นะ ซึ่งผมก็จะได้นั้นแล้วอันที่สาม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าประตูไหนจะเปิด
ทำไมไม่กินยาฮะ
ดังนั้นรูปดาบไม่รู้อันไหนครับ นี่อะไรเนี่ย ตุ่มเออ รูปดาบมันจะอันนี้นะ
เขา เขาแต่ว่าขอคุย
เออ รูปดาบ
ดีใจจังเขาไม่เรียกว่ายาเขาเรียกว่าเศษขยะ
อันนู้น
ไหนบอกว่าเศษขยะ มันเป็นยาวิเศษ
รูปดาบนี้
อ่ะอ่ะ
ประตูนี้น่าจะ
จบคลิปแล้วรีบมาช่วยหน่อย
กินยาซะ
โอเค อันนี้รูปอะไร รูปแพ้ธรรมดาโอเค
จะได้
ปิดคลิปได้
แจกแจก
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้พวกเรานะครับ บ๊ายบาย